โอเคฮอนดาทานาคัตสึ
敵ながらいい面構えだ。
เข้ามาได้โอ้ยโอ้ย
こちらも手を抜けんな。
โอ้ยโอ้โอ้โอ้มันการปุ่มไหนนะ โอเคครับวันนี้ช่องเกมเราจะมาเล่นเกม Samurai Warrior ภาค 5 แล้วนะครับผมเพิ่งลงวันนี้เลยใน Steam นะครับแต่ว่า PS4 เขาก็คงจะได้เล่นกันก่อนนะตอนแรกจะเล่นว่าจะ ตอนแรกจะเล่นใน PS4 แล้วแต่พอเปิดเครื่องปุ๊บแม่งเจ๊งพับ <laughs> คือแบตมันเสื่อมนะครับต้องเปลี่ยนแบตก่อนนะครับก็เอาไว้ก่อนแล้วกันนะจะลมแดงตายอยู่แล้วตอน PS4 มันเข้านะครับต้องรอโคตรนานเลยกว่ามันจะลงPC นะครับแต่ก็ไม่เป็นไร frame rate มันจะได้สูงขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ โอเค ก็มีโหมดมุโซ เป็นเนื้อเรื่องนะครับแล้วก็ที่เหลือยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับตั้งค่า ผมก็ปรับไปพอสมควรแล้วมั้งนี่ครับกราฟิกปรับหมดเลยสุด ที่เป็นปัญหาก็คือการควบคุมนะครับควบคุมเขาใช้จอย Xbox นะครับ ก็มันจะงงปุ่มนิดนึงนะครับ Y X B L A โอเคดูไว้ L สามเหลี่ยม X สี่เหลี่ยม A ไอตรง X เนี่ยมันจะงงๆ A ก็คือ X B ก็คือ O โอเค น่าจะได้อยู่มั้ง ไปลุยเลยแล้วกัน บอกก่อนนะเป็นเกมนุโซก็ หนึ่งคนฆ่าทั้ง100 คนนะครับเป็น จะว่าไงดีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับ ประเทศญี่ปุ่นนะครับในสงครามยุคเซ็นโกคุนะครับ
時は室町時代、
ในยุคมุโรมาจิ
応仁元年に起こった足利将軍家の跡目争いに端を発する
ในปีคศ 4607 โชกุนอาชิคางะเสียชีวิตแล้วก็มีการแย่งชิงอำนาจบัลลังก์เกิดขึ้นมาอีก
幕府内部の権力闘争、いわゆる応仁の乱。
ในที่สุดก็เข้าสู่สงครามโอนิ
瞬く間に
ความขัดแย้งแพร่กระจายไปทั่วเมืองหลวงเดือดร้อนไปถึงประชาชน
京から地方へと飛び火し、日の本を戦火で覆い尽くした。
ญี่ปุ่นถูกกลืนกินไปอย่างรวดเร็ว เกิดสงครามทุกที่นะครับ ของซามูไร
戦国時代の幕開けである。
และเริ่มต้นยุคสมัยเซ็นโกคุ
14年に及ぶ乱により、
10ปีแห่งการสู้รบทำให้โชกุนตกอยู่ในสภาพสลับ
幕府を頂点とする秩序はもろくも崩れ、
ระสับระสาย
力さえあれば、
ผู้ที่มีความคิดมักใหญ่ใฝ่สูงเริ่มท้าทายเจ้านายของตนทำให้เกิดสงครามไปทั่วแผ่นดิน
己が主君をも蹴落とす下克上が各地で横行した。武士が巻き起こす合戦は、
การต่อสู้ของนักรบยอดฝีมือ
罪なき民をも容赦なく包み込み、
ทำให้ชาวบ้านผู้บริสุทธิ์ต้องเดือดร้อน
歴史に語られぬ
เกิดโศกนาฏกรรมมากมายที่ไม่ได้ถูกเขียนไว้
あまたの悲劇を生むこととなる。
ในหนังสือประวัติศาสตร์
そしてさらに
จากนั้น
数十年の時を経て、
ก็ผ่านมาหลายสิบปี
下克上の世を勝ち抜いた者たちの中に、
ผู้ชนะ เริ่มก่อความวุ่นวายขึ้น
乱世に歯を唱えんとする者が現れる。
แต่ละคนแสวงหาความเป็นใหญ่และมองหาพลังที่เหนือกว่า
彼らは、時の
พวกเขาแต่ละคนตั้งใจเดินทัพไปที่เมืองหลวงในโตเกียว
都である京より天下に号令せんと、こぞって上洛を目論んでいた。
เพื่อส่งสารแห่งชัยชนะกูร้องไปทั่วแผ่นดิน
野望ひしめく戦国の世を生き残り、
ใครจะเป็นผู้พิชิตในสงครามเซ็นโกคุนี้
新たな時代を切り開く者は
ใครจะได้เป็นผู้สร้างยุคสมัยใหม่
果たして。
ใครกัน ไม่รู้ต้องรอดูกันเอง <laughs> เนื้อเรื่องหลักตัวละครนำจะเป็นโอดะโนบุนากะนะครับ ก็ เหมือนเป็นคนที่เปิดสงครามยุคเซ็นโกคุนะครับ ทำให้ประเทศปั่นป่วน เขาเป็นคน ที่ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์มากเลยนะครับ อะไรวะเนี่ย คุณจะเริ่มเล่นด้วยการเล่นโอดะโนบุนากะนะครับ เพื่อเคลียร์เนื้อเรื่องนะครับปลดล็อกสถานการณ์ใหม่หมายถึงเนื้อเรื่องใหม่นะครับ ในการเริ่มต้นนะครับ อ๋อโอเค สามารถเปลี่ยนระดับ ปรับระดับความยากได้โดยการกดปุ่ม Y นะครับ น่าจะนี่ไง เดี๋ยวเอา normal พอ <laughs> โอเค มี 5 อันเท่านั้นเหรอ น่าจะเป็น chapter ไปแล้วมั้ง งั้นลุยเลย นี่คือ chapter 1นะครับ เรื่องของโอดะโนบุนากะ ลุยกันเลยครับ มา อยากเล่นมานานแล้ว คันไม้คันมือมานานแล้ว เกมอื่นก็รอไปก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> อยู่กับใครเนี่ย
なあ、
ไม่ได้ โทชิเอะ
信長様、
ท่านโนบุนากะ
本当にやんのか。
จะเอาแบบนี้จริงๆเหรอ
ああ。
นะ โอดะโนบุนากะนะครับ
来たぞ。
ดูนั่นสิ ใครเนี่ย
あれを奪う。
นั่นแหละเป้าหมายเรา
<laughs> 結構な数だな。
มีไม่เยอะเลยนะเนี่ย
だからこそ油断している。
นั่นแหละคือเหตุผลที่พวกนั้นลดการป้องกันพวกนั้นคงดูถูกเรา
まさか俺たちに狙われているとは思うまい。
และไม่คิดว่าเราจะโจมตีอย่างนี้นี่เอง
なるほど。
普通のやり方では
เว้นแต่เราทำเรื่องเสี่ยงขนาดนี้
乱世に飲まれるだけだからな。
เราจะสร้างความวุ่นวาย
マタザは
มาตาซ่า
負けると思うか？
เจ้าคิดว่าจะแพ้ไหม
聞くなよ。
อย่ามาถามข้าเลย
俺はお前を信じるだけだ。
ท่านก็รู้ว่าข้าเชื่อใจท่านอยู่แล้ว ชื่อของไมดะนะครับ มาตาซ่า
行くぞ
ลุยกันเลย โอเค แล้วเอายังมีอีกเหรอ
天文15年、
ในปีเทนบุที่
旧来の支配体制が瓦解した尾張では、
15 นะครับ หลังจากการล่มสลายของรัฐบาลเก่าโอวาริ
激しい権力闘争が続いていた。
มีการแย่งชิงอำนาจอย่างต่อเนื่อง
そのような情勢下で、
ภายใต้สถานการณ์เหล่านี้
一人の若者が元服を果たす。
ก็มีชายหนุ่มคนหนึ่งนามว่า
織田信長である。
โอดะโนบุนากะ ยังหนุ่มอยู่เลย
好奇心旺盛で
โนบุนากะ
破天荒な振る舞いを好む信長は、
เปลี่ยนไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นและหลงระเริง
幼なじみの又座こと
เขาใช้เวลาส่วนใหญ่เล่นกับเพื่อนในสมัยเด็กของเขาไมดะโทชิเอะ
前田利家と共に遊び暮らす日々を送っていた。
หรือรู้จักกันในชื่อมาตาซ่านะครับ ชื่อเล่นนะประมาณนี้มั้ง
父の後を継ぎ
โนบุนากะยังหุนหันพลันแล่น
織田家当主となった後も、
แม้ว่าเขาจะสืบทอดตำแหน่งจากพ่อของเขาในฐานะหัวหน้าตระกูลโอดะ
信長の素行が改まることはなく、家中の者たちは
ทำให้คนในตระกูลโอดะกังวลกันมาก
頭を悩ませ続けた。
ก็เด็กนะ ซุกๆซนๆประมาณนี้มั้ง
そんな中、駿河の大大名
ได้เมียใหญ่ ผู้สูงส่งแห่งซูรุกะ
今川義元が三河の小大名の嫡子
อิมากาวะโยชิโมโตะส่งทหารของ
徳川家康を人質とすべく
โทคุงาวะเอสึซึ่งเป็นไดเมียวผู้เยาว์ของมิคาวะ
護送の兵を派遣する。天下に最も近いと言われる義元の動きに
ในขณะที่คนอื่นอยู่เฉยในนามของโยชิโมโตะ
誰もが静観を決め込む中、
ที่คิดว่าตนนั้นอยู่ใกล้บัลลังก์ที่สุด
ただ一人
และเคลื่อนไหวตามใจชอบมีเพียงโนบุนากะคนเดียวที่ท้าทายเขา
信長だけが動いた。わずかな手勢のみを率いて
เขาเคลื่อนทัพจากปราสาทของเขาด้วยกำลังเพียงน้อยนิด
城を飛び出した信長は家康を奪取すべく
โนบุนากะ มุ่งไปโจมตีอิมากาวะ
今川軍を吸収したのである。
เป้าหมายคือจับตัวเยสึ
信長編
เส้นทางของโนบุนากะบทที่ 1ก่อนรุ่งสาง
第一章、夜明け前、今川急襲。
การจู่โจมอิมากาวะ เป็นไดเมียวที่แข็งแกร่งที่สุดเลยนะครับในยุคนั้นหมายถึงตอนนี้นะ สำหรับในเนื้อเรื่องนะครับแต่ คุณจะต้องเลือกตัวละครที่เล่นได้เท่านั้นในตอนแรกคุณสามารถเล่นได้เป็นแค่โอดะโนบุนากะเท่านั้นนะครับอย่างไรก็ตามเมื่อ เรื่องราวดำเนินต่อไปจำนวนตัวละครก็จะสามารถเล่นได้เพิ่มขึ้นนะครับ ในบางเนื้อเรื่องก็จะสามารถเลือกอะไรวะเนี่ยชุดอักขระที่กำหนดเอาไว้ได้ชุดอักขระคืออะไรวะ น่าจะเป็น skin มั้งแต่งตัวนะครับโอเคมีแค่โนบุนากะนะครับเวล1ครับผมก็เพิ่งเล่นเลยเรามาดูเนื้อเรื่องกันเลยดีกว่า
俺のやり方見せてやろう。
เป็น engine ใหม่นะครับเขาทำใหม่หมดเลยจากภาค4ไม่เหมือนกันเลยนะครับ อะไรวะเนี่ย แต่หน้าจอการต่อสู้นะครับคุณสามารถดูรายละเอียดกันเกี่ยวกับการรบ ที่กำหนดขึ้นมานะครับหลังจากการ ตรวจสอบเงื่อนไขชัยชนะแล้วก็เงื่อนไขในความแพ้ หมายถึงความพ่ายแพ้นะครับ แล้วก็ตำแหน่งของเจ้าหน้าที่ด้วยแล้วก็เริ่มต่อสู้ เพื่อเริ่มในเรื่องนั่นเองนะครับอันนี้ยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับ ไหนดูนะ เราอยู่ฝั่งนี้ทำไมเรากำลังพลเราน้อยจังวะ มากับไมดักโทชิเอะนะครับ โอเคอยู่กับสองคนนี้ตั้งค่ายังไม่ตั้งแล้วลุยไปเลยแล้วกันทำอะไรไม่ได้เนี่ย อ่านหน่อยไหมอันนี้ เหมือนจะยาวนะ อ่านหน่อยแล้วกันนะครับโอดะโนบุนากะนะครับหนึ่งในวีรบุรุษที่ยิ่งใหญ่ในยุคเซ็นโกคุพยายามที่จะรวบรวมญี่ปุ่นให้เป็นหนึ่งเดียวและยุติสงครามการแย่งชิงอำนาจที่ยึดครอง แคว้นต่างๆ โนบุนากะเริ่มต้นการเดินทางในฐานะไดเมียวที่ โอวารินะครับเขาเป็นไดเมียวที่ เล็กๆอยู่นะประมาณนั้น ที่ซึ่งพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมในวัยเยาว์ของเขานะครับทำให้เขามีฉายาว่าคนโง่ของโอวารินะครับ เขาเริ่มมีชื่อเสียงขึ้นมาครั้งแรกเมื่อการเอาชนะกองทัพที่น่าเกรงขามของตระกูลอิมากาวะที่อยู่ใกล้เคียงกับโอเคฮาซามะนะครับโอเคอ่านถูกป่ะมาดูโนบุนากะขยายอำนาจของเขาได้มากขึ้นด้วยการเอาชนะตระกูลอะไรวะเนี่ย ไซตามิแห่งมิโนะใช่ปะวะผมอ่านถูกปะวะเอาเป็นว่าถูๆไถๆไปแล้วกัน แล้วก็ มีความพยายามทั้งหมดของเขาไปสู่การต่อสู้ที่รวบรวมชาติอันยิ่งใหญ่ของญี่ปุ่นความสำเร็จของเขาในการเดินทาง โดยการเดินทางไปที่โตเกียวและ ไปตั้งปราสาทโยชิอากินะครับ อาชิคังะในขณะที่โชกุนทำให้โนบุนากะเข้าใกล้ความฝันที่จะปกครองญี่ปุ่นมากขึ้นนะครับเขาเข้าไปหาอาชิคังะนะครับเพื่อ ไปเจรจากับโชกุนนะครับทำให้โนบุนากะมีความฝันอันยิ่งใหญ่ที่จะปกครองแผ่นดินได้ใกล้ขึ้นประมาณนั้นนะครับ ท่อนแรกนี่ไอ้ท่อน หลังๆนี่อ่านไม่ค่อย ดีเท่าไหร่เอาลุยเลยเหรอมึงไม่มีcutscene
今川の人質をぶんどるぞ。
อะไรเลยเหรอได้เลยเอาดิเอาดิเกมนี้มันเน้น gameplay อยู่แล้วโอเคแล้วก็อย่าลืมเปิดซับกันนะผมจะเปิดซับไปแล้วกันนะจังหวะที่ อยู่ในเกมแบบนี้นะครับ ทำการโจมตีโดยใช้คำสั่ง normal attack ในการกด X ก็คือสี่เหลี่ยมนะครับเพื่อดำเนินการกดซ้ำๆนะครับจะโจมตีต่อเนื่อง power โอเคอันนี้โจมตีหนักนะครับ หลังกดปุ่ม Y ก็คือน่าจะสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยมสามเหลี่ยม เมื่อกี้สี่เหลี่ยมเป็นโจมตีเบาส่วนนี้โจมตีหนักนะครับ ปกติแล้ว อ๋อโอเคมันต้องกดพร้อมๆคือยังไงอะเหมือนเป็นคอมโบนะครับเวลาเรากด สี่เหลี่ยมไปเรื่อยๆใช่ไหมสัก 2-3 ทีแล้วก็กดสามเหลี่ยมอีกทีมันจะเป็นเหมือนท่าปิดท้ายนะครับโจมตีจะแรงขึ้นนะครับแล้วก็เชื่อมโยงต่อกัน มีกด X ด้วยกด X X นี่มันกระโดดไม่ใช่เหรอวะ กด X เพื่อโจมตีศัตรูที่อยู่วงกว้างนะขณะที่โจมตีด้วยความเร็วสูง Hyper Attack นะครับกด X เพื่อปลดล็อก การโจมตี รวบรวมการโจมตีปกติและโจมตีแบบ Hyper เพื่อ ทำลายศัตรูให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ มีก่อน power อ้าวอันเดิมนี่หว่า อ้าว โอเคออกไงวะเนี่ย โอเคได้แล้ว <laughs> 1 2 3 4 โอเค
あれは織田信長の手勢か。
อะไร
なぜ今川に喧嘩を売るような真似を。
ภาพสวยมากสวยสุดๆ
巻き込まれては面倒至極。この場は逃げますぞ。
ฮ่านี่ไงสับหัว
なんだ、戦わねえのかよ。
สับหัวสับหัวไหน
返り討ちにしてやりゃいいじゃねえか。
ดูอันนี้งัดขึ้นโอเคเหมือนกันเป๊ะ มีกดรัวด้วย อ๋อโอเค
敵が体勢を整える前に
เหมือนภาค4 เลยครับคอมโบ
蹴散らしてやる。
ได้อยู่อ้าว โอเคโอเคอย่างนี้ก็เข้าใจไม่ยากเท่าไหร่นะครับถึงตุ่มมันจะไม่เหมือนกับเพย์ 4ก็ตามแต่ก็พอถูไถไปได้ นอกจาก มี XP ให้ด้วยนะครับโอเคโจมตีทหารไปเรื่อยๆมันก็ได้ XP
俺がこの門を守っといてやる。
แล้วแต่
竹千代とおっさんは先に逃げてろ。
ตอนนี้ต้องยึด 100ตัวนะครับถึงจะเป็นของเราโอเคไม่มีปัญหาครับ แล้วมันยืนนิ่ง
またぞ、勝手に突っ込んで撃たれるなよ。
ยืนนิ่งแบบนี้หมายความว่าไงให้ฝึกก่อนใช่ไหมได้
その言葉
ได้
そっくりお前に返すぜ。
ได้ได้โอเคครบ100แล้วปลดล็อกความสำเร็จยังไม่หมดขอเคลียร์ให้ไอ้ค้าง โอ้นี่โอ้โหมันกิน frame rate ขนาดนี้เลยเหรอโอเคโอเค
この勢いで人質を追いかけようぜ。
ได้เลยเดี๋ยวสงสัยเอา ดาบนะครับเป็นอาวุธที่ตีระยะไกลหรือขว้างนะครับมีพลังโจมตีสูงโดยเฉพาะอย่างยิ่ง มีผลกับพวกทหารด้วยนะครับมันสามารถทำลายแล้วก็ได้คะแนนของศัตรูด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวนะครับกระโดด ตรงไป ไปกลุ่มศัตรูแล้วก็โจมตีแบบ High Attack นะครับแล้วก็ใช้ Power ในการมันงงว่ะยิ่งพูดยิ่งงงว่ะ ไปถูไถกันเอาเองแล้วกัน มาเหมือนเดิม มันต้องลองของจริงไปเลย
本多平八がいる限りから先には行かせねえぜ。
ภาพสวยมาก
ほう、
โอเคฮอนดาทาดากสึเข้ามาได้โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้มันการปุ่มไหนนะ
敵ながらいい面構えだ。こちらも手を抜けんな。
กดท่าไม้ตายนะครับกด O นั่นเองนะครับ โอเคท่ามุโซนะครับมา ไหนดูดิโอ้โอ้ มันอยู่ไหนลุย
人質の退路を断て。ならばここに陣取るのが最善だろう。
เย้เย้ เอาว่ะดาบยาวเฟื้อยฟาดเข้าไปสุดยอดครึ่งหลอดมา
いいところに現れたな、
ฮอนดะทาดากเสือผู้ไม่เคยพ่ายอย่างนั้นเหรอเอาเอานี่เอานี่
信行。さすがによく心得ている。
แข็งแกร่งสักแค่ไหนกันเชียว
おじさまの人質を奪おうなんてバカなの？
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
全力で潰してあげる。
全軍かかれ。
ไปไหนละ
今川に盾ついたこと
สับเข้าไปดีมาก
たっぷりと後悔させてやるのだ。
ตุ่มเรียบร้อย ฮอนดะมองเท่ง มาเหลือใครอีก
今川の本隊が現れ
มีใครในกองทัพนายโผล่เข้ามาเลยอีเอยาสึ
た。これで後戻りはできなくなる。
มันยังเด็กอยู่เลยนะเนี่ยหน้าเด็กกันมาก
他家の人質を奪おうなど不届き千万。
เอา มีใครอีกตรงนี้เป็นของเราแล้วเหรอ
盗っ人ども、ここで成敗してくれるわ。
นี่ใครครับยืนเฝ้าประตูเหรอได้ติดโล่ไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหาฟันเข้าไปเรื่อยๆเดี๋ยวโล่มันก็แหกเองอะแหละ โอเคไปเคลียร์ตรงนู้น quest นะครับ นอกจากทหารแล้วก็ยังมีพวก นายพลนะครับที่แข็งแกร่งในสนามอีกด้วย โดยใช้การบล็อก ในการเคลื่อนไหวนะครับ โจมตีประเภทต่างๆเพื่อกำจัดพวกเขา การบล็อกงั้นเหรอใช้ไงนี่ไง การบล็อกเพื่อป้องกันตัวเองนะการโจมตีจากด้านหน้านะครับ โดยการกดอะไรวะเนี่ย LB เดี๋ยวดูจอย Xbox แป๊บ LB ปุ่มไหนวะโอเคน่าจะ L1 นะครับ ทันทีที่เมื่อศัตรูโจมตีมานะมันก็จะเสียสมดุลทำให้เรามีโอกาสโจมตีกลับไป การเคลื่อนไหวอ๋อโอเคเป็นเหมือนล็อกเป้านะครับก็คือการกด R น่าจะ R3 นะ
わしはここで時を稼ぎます。
โอเครู้เรื่องค่ายบอนี่ก่อนมา
その間に
ไหนเนี่ยบล็อก
若は逃げ延びてください。
โอเคได้เลย
半蔵、
ฮันโซ
すまぬ。
โทษทีนะ
無理はするな。
ฮันโซก็มาเหรอ ฮันโซมาเดมึงเข้ามาเดเข้ามาเดเข้ามาเดโอ้ยอาจารย์ กันได้แล้วเว้ยฟันสวนฟันสวน เอาเดอยู่ไหนวะ โอ้ยจิ มาเอาเด ล็อกเป้าเรียบร้อยมา กันไว้กันไว้กันไว้
またも退路を断たれてしまった。
ฟึ่ม เรียบร้อย
ほう、
ไงลุกลุก
イチも来てくれたのか。俺は兄弟に恵まれたな。
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา ย่า เรียบร้อย
敵将
รอก่อนรอก่อน
討ち取ったぞ。
part แรกยังไม่มี skill เท่าไหร่รอก่อนนะ
来るはなんだか。信長様の前に敵はいねえな。
มีใครคนหนึ่ง อยู่ข้างในนั้นเหรอจะบังอาจให้ข้าเดินไปหาเลยอย่างนั้นเหรอเจ้านี่มันไม่ธรรมดามาเด มาเดมาเดตีมาเด
この俺を止めようとて無駄よ。
เอาเด้เอาเด้เข้ามาเข้ามาเอาไว้เอาไว้นี่ไง stun ต้องกดตอนที่มันโจมตีพอดีมันจะสวนกลับไปได้นะมาตีมานี่ไง ฮ่าเอาว่ะ เอาว่ะเหมือนเซกิโร่เลยเอ้ย อ๋อกดไอ้นี่ได้นะเปลี่ยนแผนที่นะครับให้มันซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับก็คือการกด L L ปุ่มไหนวะ น่าจะ L3 มั้ง นี่ไงโอเครู้เรื่อง เอาเด้ มาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับ อะไรเอาอะไรอะไร สรุปมึงจะฟันหรือไม่ฟันเนี่ยกูกดเก่งเก่งไปเถอะเอามาตีมาสวยซึมซึมซึมฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน ได้อยู่ เรียบร้อย ได้ XP นะครับโอเครู้เรื่อง มาชืบโอ้โหทหารเพียบเลยอ่ะ ฆ่าไป 400 ตัวนะครับน่านะระดับมันง่ายนะครับ
信行たちが押されているか。直ちに援護するぞ。
ลองระดับยากเด100ตัวกว่าจะขึ้นนี่เป็นชาติเลย โอเค
敵将討ち取ったぞ。
อย่า นี่เหรอที่เจ้าต้องการอ่ะฮะ ได้แค่นี้เองเหรอ หมดยัง เหลือไอ้หมอ นี่อีกคนหนึ่ง อีอ้าว เฮ้ยมีม้าด้วยลืมโอเค หลบไป
この俺を止めようとて無駄よ。
ปุ่มเดิมเรียกปุ่มเดิม
家康を織田に奪われてはならん。
หลบไปเซ่หลบไปเซ่มีตระกูลอีด้วย
急ぎ助けよ。
มาแล้วฮันโช ลุยโอ้ยอ่ะ โอ้โหโหดโหดโหด
わしと手合わせをしょもうか。
โหดเหรอโหดเหรอโหดเหรอ ลุก
よかろう。
ลุกขึ้นมาเราจะไม่ฟันคนล้ม เอาว่ะอันติแรงมาก
壊してくれる。
ปุ่ม สุดยอด มา part หน้าผมเล่นระดับยากสุดแน่นอน
俺をうつけと侮ったか。
รอก่อนนะ
聞かせていただこう。
เรียบร้อยฮันโชมันก็ไม่เท่าไหร่นี่นะ
織田の力がこれほどとは。
ทหารเราเสื้อมันเหมือนกันกับทหารฝั่งนู้นเลยดูไม่รู้เรื่องเลยเว้ย
あとは若菜軍を祈るほかない。やはり兄上はお強い。
นั่นล่ะแน่นอนน้องชายข้าน่ะเก่งที่สุด สวยมีกี่ตัวละครวะเนี่ยเยอะมากเลยนะโผล่ออกมาเนี่ยดูชื่อแทบไม่รู้เรื่อง
この俺を止めようとて無駄よ。
พลังของข้าช่างไร้กาจยิ่งนัก โอยตัวเองก็ได้โอเคโอ้ยเจอยู่ไหนวะ ไม่ใช่
私の獲物発見ね。
นะอยู่ไหนวะ ขอเล่นเองเอ้ยเมื่อกี้ใครอะชิบะตะนี่หวะโอ้ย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 โอ้โหเป็นชุดเลยโอ้ยเดี๋ยว ได้ทีเอาใหญ่เลยนะแม่หนู โอ้ยอ่ะ เอาดิเอาดิเอาดิ ฟาดเข้าไป ไหนบอกไม่ซ้ำคนล้มลุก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 เมื่อกี้หยอกเล่น <laughs> กันทำไมแล้ว กันไม่อยู่หรอกนะ
無礼な連中ね。覚えてなさい。
โอ้โหสนามรบไม่ใช่ที่ของผู้หญิง
これで先に進めそうだ。
มา
急ぎ人質を追うぞ。
ดูเหมือนจะมีคนไปตี จ้ะรู้จ้ะ นี่ไงกระโดด ก็กูเรียกมาแล้วใช้ทำไงอ่ะเรียกใหม่ก็ได้เอา โอเค <laughs> เคลียร์ตรงนี้ก่อน เดี๋ยว
我らは今川に従うと決めたのだ。
แม่ทัพเราตาย จริงๆเราคือแม่ทัพนะแต่ว่าไอคนที่เป็นหัวกะโหลกนั่นเราต้องคุ้มกันเขาไม่งั้นเขาตายเราก็จบเหมือนกันนะ
尾張のうつけめ、邪魔はさせぬぞ。
โอเค ได้เลย กันอีกแล้วสับเข้าไปมา แล้วเข้าลุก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  อุ้ย ยังไงโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหเล่นทีเผลอดีกว่าโอ้ยโอ้ย โอ้โอ้เมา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 โอ้เดี๋ยว โอ้โหเอาดิสวนไปดิ
俺をうつけと侮ったか。
สวนไปดิสวน
耐えきれん。
มึงอย่ามาข้างหลังได้ไหม
引かせてもらう。
ฮึโอ้โหธนู
信長様の前に敵はいねえな。
โอ้โหเล่นกูเลือดเหลืองเลยนะ เอาดิเอาดิ มึงยิงเซ่มึงยิงเซ่ ระยะประชิดดูดิมึงจะสู้กูยังไง โอ้โหมันยิงสวนเลยเว้ยเอามาตีมา กันทำไมเล่า
人質を差し出し、今川の手駒になり下がるなど、
โอเคไปลุยต่อ โน้น
俺ならばごめんだがな。
เฮ้ยอย่า
俺をうつけと侮ったか。
นี่เหรอสิ่งที่เจ้าต้องการอ่ะฮะ มันได้แค่นี้เองอ่ะเหรอ
信行、
เก็บมา
来てくれて助かったぞ。
เอาเก็บมาดิเพื่อนโอเค
まったく
เวลาฟันทีไรมักจะบักตรงม้าทุกทีเลย
いつも無茶ばかり。ついていく身にもなっていただきたい。
ไปลุยบอสเลยแล้วกัน เยสึใช่ไหม ลงไป ข้าจะเป็นแนวหน้าเอง น้องๆหลบไป
この俺を止めようとて無駄よ。
แก เอยสึ
人質の身であれ、もののふの端くれ。
และอิมากาวะอยู่ไหนวะ
やすやすと捕まるものか。
ไม่ได้อยู่ทัพเดียวกันเลย มีความโกรธด้วยเหรอ เมื่อหลอดไอ้นี่วิญญาณเต็มนะครับให้กด R T R T โอเค R2 เพื่อเพิ่มความสามารถอย่างมากเลยด้วยความแรงและความเร็วในการโจมตีนะครับ แล้วมันจะลดด้วยนะครับหลังเราเปิดใช้แล้วเมื่อ มันว่างเปล่าก็ให้จะสิ้นมันจะสิ้นสุดหมดความโกรธนี้นะครับหลังจากเปิดใช้งานแล้วให้กดสิ้นสุด กดปุ่มไหนก็ได้นะครับ หมายถึงกดปุ่มไอ้นี่เหมือนเดิมนะครับโอเค มึนนิดนึง จะสามารถประกาศกันโอเคปิดท้ายด้วยการกดอันติเหมือนก็ปกตินะครับเวลาเรากดความโกรธเสร็จแล้วเวลาเหมือนใกล้จะหมดเราก็กด O อีกทีหนึ่งเพื่อใช้อันติขั้นสุดประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวใช้ให้ดูมา อย่า
ただの人質と侮っていたが、
โอเคเปิดความโกรธเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็รอ
なかなかの気骨を持っているようだな。
มันใกล้หมด รอมันใกล้หมดหรือไม่รอก็ได้แล้วแต่แล้วก็กดอันติ
何のためにこんな無謀な戦を。
เฮ้ย อย่า สวยเอาว่ะโคตรเท่เลยเว้ยเก็บดาบทำไมมึงไม่มีปอก
イチ、よく来てくれた。
อิจิ
もう
ขอบคุณที่มาช่วย
また無茶なことして。
ท่านพี่นั่นแหละมาทำอะไรที่นี่ในเวลาแบบนี้
私の負けです。
ข้าแพ้แล้ว
潔く従いましょう。
ข้าทำตามที่ท่านสั่งเดี๋ยว
よし、目的は果たした。
เราได้สิ่งที่ต้องการแล้วเราไปจากที่นี่กัน
引き上げるぞ。
ตัวกระติกหนึ่งอิจิ โออิจินะครับ น้องสาวโนบุนากะ ท่านหญิงโออิจิ นามสกุลไม่รู้น่าจะโนโอดะนั่นแหละ หลังจากจับตัวโทคุงาวะเอสึจากกองทัพของอิมากาวะโนบุนากะก็ตัดสินใจเก็บเอสึไว้เป็นตัวประกันของโอดะ ได้มาแล้ว
家康、
เยยสึ
聞けば駿河の今川家当主義元は
ข้าได้ยินมาว่าหัวหน้าตระกูลอิมากาวะแห่งซูรุกะ
将軍に取って代わらんと上洛を企てているそうやな。
โยชิโมโตะกำลังวางแผนบุกโตเกียวแทนโชกุนสินะ
はい。
ขอรับ
確かなことはわかりませんが、
ยัง มั่นใจไม่ได้แต่ข้าเกรงว่าข่าวลือดังกล่าวนั้นจะเข้าหูข้าเช่นเดียวกัน
そのような噂は耳にしたことがあります。
ならば義元に勝てたなら、
ถ้าเป็นเช่นนั้นสิ่งเดียวที่ข้าต้องทำก็คือเอาชนะโยชิโมโตะ
俺は天下すら狙えるということか。
จากนั้นดินแดนทั้งหมดก็จะเป็นของข้า
天下？
ทั้งหมดเหรอ
ざれ言よ。
ไม่ต้องตกใจ
しかし
ข้าเพียงแค่
座して滅びを待つくらいならば、
ปฏิเสธที่จะนั่งอยู่ที่นี่
俺は乱世に抗う。
รอให้แผ่นดิน มันทำลายตัวเอง
家康、
เยสึ
お前も共に戦ってみぬか。
เจ้าจะต่อสู้เคียงข้างกับข้าเพื่อยุติความวุ่นวายไหม
乱世に抗う。
ข้าจะทำทุกอย่าง
なんと壮大な。
เพื่อให้แผ่นดินนี้สงบสุข
ですが、
แต่ข้า
私でお役に立てるでしょうか。
ยังสงสัยว่าข้าจะช่วยอะไรท่านได้
その覚悟があるならば、
ถ้าเจ้าพร้อมที่จะสู้เคียงข้างกับข้า
お前を人質としては扱わん。
เจ้าก็ไม่จำเป็นจะต้องคิดว่าตัวเองเป็นตัวประกันของข้าอีกต่อไปถือว่าข้าเป็นพี่ชายของเจ้าก็แล้วกัน
お前も俺を兄とでも思えばいい。
はっ。
ขอรับ
この家康、
ข้าน้อยเยสึ
必ずや信長殿の、
ขอสาบานจะทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อท่าน
いえ、兄上のお役に立ってみせます。
ไม่สิ ท่านพี่ขอรับ ดีมากน้องชาย จับตัวไดเมียวโอ
やれやれ、
มิได้นะครับ
信長様の蛮勇には骨が折れますな。
ไม่ไหวไม่ไหว ข้าเพิ่งมาที่นี่ด้วยความกล้าเพราะความประมาทของท่านโนบุนากะ
下の者の苦労も少しは分かっていただきたいものです。
ข้าหวังว่าเขาจะพิจารณาสักครู่ถึงปัญหาที่เขาทำไปนะ
そう言うな、勝家。
อย่าพูดอย่างนั้นเลยคัตสึ
兄上のやりようは蛮勇にも見えるが、
ท่านพี่ของข้าเองดูประมาท
その実、
แต่
勝算あればこそ仕掛けているのだ。
นั่นก็เป็นเพียงเพราะเขารู้ว่านี่คือโอกาสที่ดี
さすが信行だ。
สมก็เป็นโนบุยุกิ
信長様のことがよく分かってるじゃねえか。
เราโชคดีที่เราไว้ใจเสมอเพราะท่านรู้ว่าท่านโนบุนากะคิดอะไรอยู่
言葉に気をつけろ、利家。
ระวังคำพูดของเจ้าด้วยโทชิเอะ
信行様だ。
ข้าบอกเจ้ากี่ครั้งแล้วว่าต้องเรียกว่าท่านโนบุยุกิ
何度も言わせんじゃねえ。
幼い頃からの付き合いだからな。
เราอาจจะรู้จักกันตั้งแต่เด็กนะ
私のことは呼び捨てで構わないさ。
แต่ข้าก็ไม่อยากให้เจ้าลืมพิธีการ
それよりまたさ、
ที่จำเป็นหรอกนะ
こたびは苦労をかけたな。
ข้ารู้ว่าเวลาเหล่านี้มันไม่ง่ายแต่ช่วยสนับสนุนท่านพี่ของข้าด้วยนะ
これからも兄上のことをそばで助けて差し上げてくれ。
มาตาซ่า
なあ、任せとけって。
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกโนบุยุกิ
この槍の又座がいる限り
ไม่มีใครแตะต้องท่านโนบุนากะได้ตราบใดที่หอกอันทรงพลังของมาตาซ่าคนนี้ยังอยู่
誰にも信長様を撃たせねえからよ。
そいつは頼もしいこっ
ข้าจะเอาใจช่วยเจ้าแล้วกัน
た。
เนี่ยแหละ คาซึเอะนะครับเมื่อกี้นี้ แล้วก็อีกคนหนึ่งเป็นน้องชายของโนบุนากะนะครับโนบุยุกินั่นเองนะครับ โอดะโนบุยุกินะครับชื่อเหมือนซานาดะโนบุยุกิเลยแต่ก็ไม่เป็นไรชื่อคล้ายๆกันเกิดคนละยุค เย้ สุดยอดเลยคนอะไรมันเก่งขนาดนี้วะ นะเมื่อคุณได้ประเมินความสามารถนะครับแต่ละเนื้อเรื่อง จะแสดงให้เห็นว่าคุณต่อสู้ได้ดีแค่ไหนนะครับจำนวน XP นะครับจะ ขึ้นอยู่กับไอ้นี่ด้วยคะแนนทักษะที่คุณได้นะครับ จะประเมินและมุ่งสู่ระดับ S ในการต่อสู้นะครับรางวัลนี้ก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับเยี่ยมไปเลย S หมดก็โอเคเวล4ครับผม ผมได้เวล3 4ไม่ใช่เหรอโอเคช่างมันได้ท่ามาใหม่นะปลดล็อก กี้ได้อาวุธมาด้วย สวย โอ้โหสีทองแดงมาเชีย เมื่อคุณได้แล้วอาวุธนะสามารถติดตั้งได้ให้กับตัวละครนะอาวุธที่สวมใส่สามารถเปลี่ยนได้ในเมนูอุปกรณ์บนหน้าต่อบ้าน <laughs> หน้าจอเตรียมพร้อมนะครับคือที่มันปลดล็อก ก่อนหน้านี้นะครับก็คือนี้มัน ปลดล็อกให้แล้วที่มันล็อกเอาไว้ตรงก่อนหน้านี้นั่นแหละงงๆนิดนึง <laughs> อุปกรณ์สามารถไม่ได้รับเพียงแค่เอาชนะศัตรูเท่านั้นนะครับแต่สามารถทำลายกล่องไม้ เพื่อ ได้มันมาด้วยนะครับ ก็คือทำลายกล่องรูปร่างแบบนี้ในรูปนะครับ เราก็จะได้อาวุธมาด้วยนะครับ ระดับของอาวุธขึ้นอยู่กับความยากที่เราเล่นด้วยนะครับ โอเค ถ้ายากขึ้นก็จะได้อาวุธที่ดีขึ้นสินะ เข้าใจง่ายดี ใช่ดิ ยากขึ้นก็ต้องได้ของที่ดีขึ้นสิปะ โอเค DLC โอดะกับอาเคเจียซื้อก่อนหน้านี้ใช่ไหม โอเคได้เลยเมนูครับ โอเคครับงั้นเอาไว้ part หนึ่งก่อนแล้วกันนะหนึ่งด่านก็หนึ่ง part แล้วกันนะ ตามเหมือนเดิมนะครับ โอเค งั้น part นี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน ยังไงใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วย และใครอยากดูเร็วๆก็ช่วยแชร์กันหน่อยแล้วกันนะครับ โอเค งั้นไปละ บ๊ายบาย เดี๋ยวผมจะเล่นต่อไปเลยแล้วกันนะ อยากเล่นมากเลยนะ <laughs> เก็บกดมานาน